I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับช่องตามใจไรเดอร์นะครับวันนี้เราจะมารีวิวแคชบาร์ของรถคันใหม่ของเรานะครับเป็นแคชบาร์ของเจ้า Zontes 350e คันนี้นะครับ เป็นแคชบาร์ของแบรนด์ T&P Design นะครับเป็นแคชบาร์ที่ ไม่ยึดกับพักเท้านะสังเกตว่าตัวแคชบาร์เขาจะไปยึดตัวโครงของรถนะครับจะไม่ได้ใช้ยึดกับน็อตพักเท้าตรงนี้นะปกติแคชบาร์ทั่วไปนะเขาจะยึดกับพักเท้าตรงนี้หมดเลยแล้วก็มันจะเป็นเหล็กปูดขึ้นมาอยู่ข้างบนอย่างนี้นะครับแล้วก็มีหัวน็อตเวลาเหยียบมันก็จะไม่สบายนะมันก็จะสะดุดนะครับเจ้านี้น่าจะเป็นเจ้าเดียวเลยนะครับที่ไม่ยึดพักเท้านะแล้วทีนี้เขายึดกับอะไรด้านหลังนะครับเขาจะทำเหล็กตัวหนึ่งยึดกับตัวโครงของตัวรถนะครับข้างในนี้นะจะมีเหล็กตัวนี้อยู่แล้วก็ต่อเป็นแคชบาร์ออกมานะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถปรับเข้าออกได้นะปรับว่าเราจะเอาระยะห่างตรงนี้มากน้อยครับแล้วแต่เรานะครับอันนี้1จุดแล้วก็ด้านหน้านะครับเขาก็จะยึดเหมือนกันนะทำเหล็กเพิ่มเข้ามา ตรงนี้นะครับเป็นคานตรงนี้ ยึดกับตัวโครงรถนะครับ แล้วก็ต่อสไลด์ออกมา ยึดกับขาแคชบาร์นะครับข้างล่างตรงนี้เขามีคานเชื่อมต่อด้านล่างด้วยนะครับกันกระแทกนะเวลาไปลุยเจอหินเจออะไรอย่างเงี้ยครับก็มีคานตรงนี้ช่วยด้วยนะครับ ก็แข็งแรงแข็งแรงมากนะครับ แข็งโป๊กเลย แต่ว่าเราไม่ล้มดีกว่านะมีไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าใช้แล้วไม่มีนะเพราะว่าชุดสีก็ค่อนข้างแพงอยู่แคชบาร์จะมี2แบบนะแบบเว้ากับแบบเต็มนะครับอันนี้คือแบบเต็มก็คือแบบเต็มก็คือเชื่อมต่อกันระหว่าง2ฝั่งนะครับมันก็จะดูแข็งแรงนะครับแต่ถ้าบางคนจะเอาแบบดุๆหน่อยก็ไม่ใส่คานกลางตรงนี้นะครับก็จะดูเหมือนเป็นเขี้ยวสองข้างนะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัวนี้ เขี้ยวตรงนี้นะ อยู่ประมาณนี้ตัวแคชบาร์นะเป็นขนาด1นิ้วนะครับ1นิ้วหรือ25มิลลิเมตรนะทำสีเป็น powder coat ครับอันนี้มันก็จะทนกับการ ขูดขีดนะครับแล้วเราก็ใส่ประกับกันล้มเข้าไปนะเวลาล้มตัวแคชบาร์มันก็จะได้ไม่เสียหายนะครับก็จะโดนตัวประกับตรงนี้ก่อนนะประกับเป็นของมอเตอร์วูฟนะครับ เขาทำเข้ากับตัวรูปร่างของตัวรถเลยนะเนี่ย เว้ามาแล้วก็ดูข้างๆดูทำให้ดูรถใหญ่ขึ้นนะครับเท่มาก แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ เขาใส่ยาวมาถึงด้านหลังตรงนี้เลยนะครับ ก็เวลา เราจะเตะขาตั้ง จะขึ้นรถอะไรเงี้ยจะได้ไม่สะดุดนะเพราะว่าถ้าเอาไว้ตรงเนี้ย มันจะชนนะครับหน้าแข้งจะชนนะแล้วก็เจ็บได้ก็เว้าเข้ากับเชฟตัวรถนะตอนเราเอาขาลงมันก็ไม่สะดุดนะครับก็ยังแนบกับตัวรถได้อยู่ ก็สามารถยังเข็นรถได้อยู่นะครับยังเป็น จุดเด่นของตัวรถยังใช้ได้อยู่ขาลงพื้นได้เต็มๆครับแล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกครับเวลาวาง เพราะว่าเขาไม่ใส่ตัว พักเท้านะมันทำให้วาง เท้าได้เรียบสนิทนะครับ ไม่สะดุดนะแล้วก็ไม่ปวดเท้านะครับ อันนี้ชอบมากๆเลยอันนี้ผมไปติดตั้งที่ร้านนะร้านอยู่แถวๆบางพลีนะครับสมุทรปราการเดี๋ยวขึ้น location ไว้ให้นะครับ จะถึงแล้วนะ อ๋อนี่ TNP อยู่ตรงนี้นะครับสีส้มๆนะ ตรงไหนครับพี่
ดึงหัวเขาออก
ครับ ร้านนี้ครับ T&P Design แคชบาร์ไม่ยึดพักเท้า ของครับ ร้านอยู่ตรงนี้นะครับเข้ามา ในซอยประมาณ2 โลนะ ตึกสีส้มๆนี้นะครับนี่เขาเตรียมแคชบาร์ไว้แล้วนะครับ ก็มี ของแต่งขายด้วยนะ มีประกับ ที่วางแก้ว ประกับตัวละ110 บาท ขอติดประกับด้วยนะครับพี่
ได้ครับกี่ตัวครับ
ครับ ติด8ตัวปกติเลยครับ ยึดกับคานตรงนี้นะครับ แล้วก็แคชบาร์มายึดตรงนี้เขาทำมีมาตรฐานนะ ติดตั้งก็แป๊บเดียวนะประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับและความแข็งแรงเดี๋ยวจะลองโยกให้ดู นี่นะครับ รับน้ำหนักได้สบายแข็งแรงมากสวยด้วยแข็งแรงด้วยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ สามารถ ติดสปอตไลท์ได้นะเขาจะเจาะรูให้นะครับตรงนี้ จะมีรูอยู่นี่ตรงนี้นะครับติดสปอตไลท์ข้างล่างนี้ได้ราคาจะมี2ราคานะครับแบบเว้าก็คือจะไม่มีคานกลางตรงนี้นะ ราคา 3,000 บาทนะครับแล้วก็แบบเต็มแบบนี้ 3,200 บาท ประกับมี2แบบนะครับแบบตัวใหญ่กับตัวเล็กอันนี้แบบตัวใหญ่นะราคาที่ร้านเขาก็มีจำหน่ายนะประกับตัวละ110 บาทนะครับสำหรับตัวใหญ่นะติดใส่มันก็ดูเต็มดีนะครับดูเท่ดีแล้วก็ประกับก็มี3สีนะครับมีสีดำสีแดงแล้วก็สีฟ้านะครับแล้วแต่คนชอบนะแล้วพี่เขา ชอบดู YouTube ด้วยนะครับอันนี้เขาใจดีนะมีส่วนลดของทางช่องให้ด้วยน่าจะเป็นสปอนเซอร์รายแรกนอกจากคุณตากล้องนะ <laughs> ก็ขอบคุณพี่เขามากๆนะครับพี่เขาชื่อพี่ดนนะครับถ้าใครสนใจก็ไปติดตั้งได้นะเขามีแคชบาร์ของหลายรุ่นนะของ Forza X-Max ADV จริงๆก็ทำได้เกือบทุกเจ้านะครับพวกสกูตเตอร์หรือว่ารถทั่วๆไปนะที่มันมีผลิตเยอะๆเขาสามารถทำได้หมดเลยแข็งแรงมีมาตรฐานเท่ากันทุกตัวนะครับติดตั้งก็แป๊บเดียวไม่นานก็ออกมาหล่อเหลาแบบนี้เลย ถ้าใครสนใจก็ฝากไปสนับสนุนพี่เขาด้วยนะครับแคชบาร์ของ T&P Design นะครับจุดเด่นเลยหลักๆก็คือเขาไม่ยึดกับพักเท้านะน่าจะเป็นเจ้าเดียวทำออกมาได้สวยนะในรูปว่าสวยแล้วของจริงสวยกว่าอีกนะครับ ดูดุดันขึ้นมาทันทีเลยนะครับสำหรับเจ้าอ้วน 350e ของเรา โอเค ก็ประมาณนี้ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทางเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ ถ้าใครชื่นชอบก็ไปลองสอบถามหรือไปดูของจริงก่อนก็ได้นะครับ รุ่นไหนเขาก็ทำได้หมดนะ รถที่เป็นแบบไม่ใช่รถที่แปลกมากจริงๆนะ เขาผลิตได้ทั้งหมดเลย สมราคานะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ